นี้เป็น มหาลัย มหาลัยนาลันทานะครับนาลันทานั้น เป็นสถานที่ มีพื้นที่อยู่ สี่พัน ไร่ สี่พัน ไร่ คือยุคแรกก็เป็น เป็นวัดเป็นอะไร แล้วก็ต่อมายุคพศ สองร้อยพระเจ้าโศกมหาราชก็มาบูรณะมาเลยนะครับแล้วก็ สี่ร้อยก็ พระราชาสี่พระองค์ได้มาสร้างวัดแข่งกัน แล้วก็พศหกร้อยก็ได้ รวม ให้เป็นมหาลัยนาลันทา หนึ่งพันหกร้อย เออ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พระถังซัมจั๋งก็มาอยู่นี้สิบหกปีครับ แล้วก็หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ก็ถูกเผา หนึ่งพันแปดร้อย ก็ถูกเผา นะครับแล้วก็พุทธศาสนาก็ เรียกว่า ล่มสลายที่ตรงนี้ ดังนั้นก็มีการขุดค้นมี การ พัฒนา นี่เป็นต้นอชปาลนิโคตนะครับ ต้นอชปาลนิโคตที่ นางสุชาดามาขอบุตรก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ที่พระพุทธเจ้าเสวยมดอาจจะเป็นต้นแบบนี้ครับ แล้วว่าต้นอชปาลนิโคตฮะ ต้นชายใหญ่เนี่ยฮะที่ขาวอันนั้นเขาทาไม่ให้ปวกขึ้นครับ เสวยวิมุตติไงเสวยความสุขสัปดาห์ที่ห้าเป็นอย่างนี้ฮะ
और भी फोटोज हैं।
आदित्य बोल रहे थे बोल रहे थे कि कल के आज शाम के लिए चार दिन।
นี่สมัยที่อังกฤษได้ครอบครองนะครับ แล้วก็ ท่านเซอร์คาริแฮมก็ได้มา อ่าแล้วก็ไปที่ศาลจีก็จะมี อ่า สังเวชนียสถานทั้งสี่ที่พระเจ้าโศกมหาราชเขียนทึกไว้ แล้วก็เซอร์คาริแฮมก็มาขุดนะครับตามพศที่เนี่ยนะครับ พศยังมีพศบอกอยู่ครับ คือแต่ก่อนก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา อ่าลุงไร่ลุงนาธรรมดาแต่ว่า ท่านเซอร์คาริแฮมก็ได้มาขุดค้นตามบันทึก บันทึกของพระถังซัมจั๋งว่าตรงนี้มีสถูปตรงนี้มีห้องสมุดตรงนี้มีอาคารยังไงเขาก็จะไป ไปขุดค้นตามบันทึกครับ ฉะนั้นเมื่อเมื่อเรามาเราก็พยายาม บันทึกไว้ครับบางทีเราถ่ายรูปไป หลานถามยายยายนี้ตรงไหน กูก็ไม่รู้ <laughs> บันทึก
ป้าไปรอที่รถบัสป้าไม่ไปด้วยป้าบอกว่าจบมหาลัยแล้ว ป้าจบแล้วแต่พวกเราจะเป็นนักศึกษา
ओम नाम ओम नाम।
चलो चलो
ओकरा दिक्कत ना ओकरा दिक्कत कर
हम समझाइबो समझ
दानी भी ऐसे करा
समझा देंगे,
I love ना ट्रेन में कैसे करा सर ई वाला बतलाहु तो कैसे
हम समझा देंगे सर। जी ट्वेंटी भारत
चलो वही ना तो लोग करवा कि मोदी जी क्या करवाए, बोले जी ट्वेंटी करवा।
เป็นอาคาร ที่ มหาลัย
हाँ
โยมมันทำไม่ทันเลย
เดี๋ยวเขาเดินช้า
<coughs> โยมเขาเซลฟี่อยู่
เวลาเรามีน้อย อ่ามากันตรงนี้เลย
ชื่นชมดอกไม้กัน
เอา
มาอธิบายแผนผัง
งาม
เออดอกไม้ไปดูเมืองเหนือก็ได้ละกา
ดอกไม้งาม
เออดอกไม้งาม
งาม
ดอกไม้ เจอดอกไม้งามเมื่อควันบิน
มาตรงนี้กันเลย
เออ
อาจารย์ท่านจะอธิบายผังของมหาลัยนา
อ่า
อ่า
ลันทา
<coughs> ตรงนี้นะครับเป็น แผนผังการ อ่าที่ ประตูเข้าที่เราเข้ามานั้นเป็นประตูเข้ามานาลันทา แล้วก็นี้เป็นสถูปของพระสารีบุตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงครัวครับ แล้วก็มีแปดอาคาร ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋งไว้ครับแต่ละอาคารก็สูงห้าชั้น
อ๋อ
มีห้องสมุด รัตนโพธิสูงเก้าชั้น
อืม
แล้วก็รัตนนิธิสูงเจ็ดชั้นสินสมุทรแต่ไม่สุดสาครนี้ห้าชั้น
ซึ่งห้องสมุดตรงนั้นก็คือบริเวณที่ตะกี้เราไปอยู่ตรงพระ
โน่นโน่นโน่นครับ
พระพระองค์ดำใช่ไหมคะ
ครับนี่เด้อนี่นี่ตรงนี้พองดำนี่พองดำตรงนี้
ที่รัตนนิธิ พระองค์ดำ
อ่าเป็นพองดำตรงนี้ฉะนั้น
อืม
อ่าสถานที่อ่าที่ เขาได้ อ่าที่รายละเอียดสูงสุดก็คือ สมัย พระถังซัมจั๋งท่านเป็นผู้ได้บันทึก พระถังซัมจั๋งท่านเป็นคนชอบเขียน จดจำแล้วก็ท่านมาอยู่นี้สิบหกปีครับนี่กุฏิของท่านกุฏิพระถังซัมจั๋ง
ข้างหลังเนี่ยเหรอคะ
ฉะนั้นก็ถือว่าเป็น
อ๋อหรืออันนี้
สถาน
อันนี้เลย
ที่ที่สำคัญครับมีแผนผังนะครับนี่เป็นที่นะครับ
ซึ่งพังไปแล้ว
เกิดแล้วก็นิพพานของพระสารีบุตรรัตนโพธิรัตนนิธิสินสมุทรแต่ไม่สุดสาคร อาคารห้อง อ่าห้องครัวแล้วก็มี อาคารที่พักสงฆ์อ่าเดี๋ยวเราไปไปดูทางโน้นไป
มาด้านนี้นะครับตามพระคุณเจ้ามานะครับคณะเราจะได้ฟังข้อมูลด้วยนะครับ
เขาก็พัฒนาได้
ประวัติต้นไม้ตรงนี้
เออสวยงาม
ต้นไม้แต่มันก็เป็นต้นไม้ธรรมดา
<laughs> ธรรมชาติ
ต้นอย่างนี้ บ้านเราดู
ครับ นี่ก็เป็นอาคาร อาคาร แต่ละอาคารก็จะมี ความยิ่งใหญ่ครับ เป็นเป็นครับเป็นห้องของอาคารครับ ครับ นี่แต่ละห้องก็จะเป็น ห้องของพระสงฆ์ครับนี่เราเห็นแค่ชั้นเดียวอ่าแค่ชั้นเดียว ด้านล่างครับ
ห้องพัก
อ่าห้องพักห้องนอนห้องชั้นเออ
หรือเป็นห้อง เหมือนหอพัก
ห้องไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเรียนเป็นที่พักของพระสงฆ์
หอพักหอพักเนี่ย
แต่ว่าแต่ละหอพักแต่ละหอพักก็จะมี อ่าที่ อ่าพระประธานอยู่จะมีพระอยู่ทุกๆอันแล้วก็ มีบ่อน้ำครับมีบ่อน้ำ นี่เราเห็นนี่แค่ชั้นเดียวปกติจะมีห้าชั้น ห้าชั้น เห็นจัน พระสงฆ์ก็ศึกษาแต่พระไตรปิฎก หลายหมื่นรูป สามหมื่นสี่หมื่นพระถังซัมจั๋งก็มาอยู่นี่แหละสิบหกปี
ท่านมาเพื่อจำวัดเฉยๆใช่ไหม ไม่ได้มาเรียนหรือท่านมาเรียนด้วย
ท่านก็มาเอามาเรียนมา มาเอาพระไตรปิฎกไปประเทศจีนครับ
อ๋อท่านมาศึกษาด้วย
ศึกษาด้วยครับ เป็น บริเวณกว้าง บริเวณกว้าง
ทั้งหมดนี้แต่
<laughs>
นมัสการครับ
เราไปดูไม่หมดหรอก เอาแบบพอพอประมาณ
ออกมาครับ สิบสอง
สอนภา
อ่านี่เป็น ห้องสมุด ห้องสมุดมีรัตนโพธิอันนี้สูงเก้าชั้น รัตนนิธิสูงเจ็ดชั้นแล้วก็ สุดสาครอีกห้าชั้น นี่ อันนี้เป็นที่เก็บอัฐิธาตุของพระอรหันต์ แต่พระหันหน้าหันหลังเนี่ยไม่ได้ พระอรหันต์ล้วนๆ หันหน้าหันหลังนี่ไม่ได้ ฉะนั้นก็ นาลันทานี่เป็น สร้างขึ้นมาก็เพื่อจะ บูชา ผู้มีปัญญา สารีบุตรสุดยอดลูกที่ดีของพ่อแม่สารีบุตรสุดยอดพี่ที่ดีของน้องๆสารีบุตรสุดยอด เพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะสารีบุตรสุดยอดพระธรรมเสนาบดี ฉะนั้นท่านเป็นผู้ที่เป็นความกตัญญูสุดยอด แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น เป็นห้องสมุดโยม ห้องสมุด อันนี้สูงเก้าชั้นแต่ว่า ทุกวันนี้ก็เหลืออยู่ชั้นเดียว ถัดไปก็เจ็ดชั้น แล้วก็ห้าชั้น เออประมาณนั้นปกติปกติเนี่ยเป็น
มาก็มาแซวเลย
เป็นหินเก่านะครับแต่อินเดียเขาอยากให้เรารู้ว่ามันมันใหม่เขาก็เลยมาขัด แต่ความจริงนะมันเป็นของหินเก่านะ
อิฐเก่า
หินเก่าแต่เขามานี่นี่เห็นไหมนี่ นี่ยามก็ยามเก่าๆนั่น
<laughs> อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา
นี่เป็นเป็นของเก่านะครับแต่เขามาขัด ให้ให้นั่นนะ
ให้ดูใหม่
แล้วก็จะมี อ่าเก็บอัฐิของพระอรหันต์นะครับเป็นเป็นของเก่าเป็นอะไร
ไม่ได้ขุดอีกเยอะนะอาจารย์เนาะ
แม้แต่แม้ อ่าเขาก็ขุดค้นมี
กำลังขุด
ด้านหลังก็มีครับ
แล้วเขาก็จะมาขวางทางเราอย่างนี้นะเพื่อไม่ให้เราไปมันทางมันแคบให้เราเดินลำบากขึ้น
เออ เออ เนี่ยมันจะเป็น ที่เขาขุดค้นมา ก็จะเป็น ยุค เก้าร้อยนะครับยุคเก้าร้อยเนี่ยแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยถือว่าเป็น เป็นยุคที่รุ่งเรืองของ นาลันทา นะครับแล้วก็เป็นสร้าง เป็นหินดำครับหินดำแล้วก็เก็บอัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลาย นะครับแล้วก็มีการ ได้รวบรวมแต่ละอันก็จะมีที่เก็บพระครับมี ที่เก็บพระเก็บหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อองค์ดำมีเยอะนะครับมีเยอะ
เขาได้เอาลำโพงลงมาเนาะ
เออ เออ ไม่เป็นไรก็เป็นลักษณะที่ ยุคเก้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยเนี่ยเป็นมหาลัยที่เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ หลวงพ่อเมตตาหลวงพ่อองค์ดำอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้าง แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า อ่าที่เป็นเห็นเจดีย์นะครับ เขาก็จะเก็บอัฐิของพระอรหันต์ไว้ อันนั้นเนี่ย เวลาที่ ประชาชนทั้งหลายได้มาบูชาสักการะ แล้วก็จะได้มากราบมาไหว้ เป็นพระอรหันต์ล้วนๆนะครับ พระหันหน้าหันหลังมันตมาเนี่ยเขามามาเก็บหรอ
อาจารย์อันนั้นก็ยังอันนั้นคือเจดีย์ใช่ไหมคะที่ลักษณะเหมือนที่นั่งแต่ว่าอาจจะ
ครับเจดีย์ ครับ ไม่ไม่เขาเขาเขา
ผุพัง เขาเจตนาทำให้ทำแบบนั้น
เออเคยทำแบบนั้นคือตามจริงมันเป็นเจดีย์ครับ
อ๋อ
เป็นเจดีย์อยู่ข้างนอกก็มีข้างนี้ก็มีเยอะครับเจดีย์
แต่ที่ทำใหม่หมดใช่ไหม
มันเป็นของเก่านั่นน่ะ
ขุดมาไม่น่าจะเป็นสภาพนี้
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่บางทีเขาก็มาต่อเออ
อาจจะเป็นเนินดินธรรมดาอ่า
นั่นนั่นน่ะแบบนั้นของเก่านั่นน่ะ
เนี่ย แต่ว่าข้างล่างเนี่ยนะล่างสุดอ่ะอ่า
เออแบบนี้เก่าเออนี่เก่านี่เออ เป็นพระก็เป็นเก่า
อันนั้นหินเก่า
เป็นหินเก่าแล้วก็นี่นี่เนินเนินนี่ก็เก่านะครับนี่นี่นี่ของเก่านะ อ่าเขาแต่เขามาขัดให้มัน
ครับ
วิธีการสร้างเจดีย์ก็แล้วแต่ยุคแล้วแต่
มันดูเหมือน เขาบอกว่ามันปีใหม่แล้วต้อง Happy New Year ก็เลยทำให้มันใหม่ขึ้นมา แต่ความจริงมันเป็น อ่าสถูปเก่า
ข้างล่างเก่านะเขามา
เออเก่าครับเก่า
ต่อ
แล้วก็สอบความเป็นอรหันต์ยังไงสมัยนั้น
ฮะ อัฐิอัฐิของท่าน
ไม่ใครเป็นคนใครเป็นคนประเมินว่าเป็นอรหันต์
อ๋อในสมัยครั้งพุทธกาลก็พระพุทธเจ้าครับ
องค์เดียวที่จะบอกใช่ไหม
มันต่อมาก็มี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 พระอรหันต์ที่แต่ว่าในยุคหลังก็ อ่าพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ห้ามอวดอุตริมนุสธรรมก็ ไม่ไม่ไม่มีใครที่จะอ่า
อนุมัติ
ไม่นี่สมัยนั้นใครจะเป็นคนกำหนดว่าจะมาเก็บไว้ที่นี่
อนุมัติ
อ๋อมีประวัติไงเพราะนี่มาทีหลังแล้ว
มันก็มีครับมันมีมันมีความ
เพราะว่าพระอรหันต์เกิดขึ้นตั้งแต่ยุค
พระอรหันต์
ยุคแต่พระเจ้าแล้ว ยุคนี้มาเกิดประมาณแปดหกเจ็ดร้อยแปดร้อยห้าเก้าร้อย
นั่นดิแต่ว่าตอนที่เป็นเป็นมหาวิทยาลัยนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ก็ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ
เก็บของเก่ามาเก็บอาจารย์
คือ
ใช่ครับ
มา
คือในยุคนั้นมันก็ในสมัยของพุทธกาลก็มีเป็นวัดขึ้นมาครับเป็นวัด แล้วก็หลังมาสองร้อยก็พระเจ้าโศกมหาราช แล้วก็สี่ร้อยก็มีพระราชา มาบูรณะมาสร้างมาอะไรหกร้อยก็รวมเป็นมหาลัยนาลันทา ตั้งแต่นั้นมาก็แต่ความจริงมันก็เจริญมาแต่ว่า ไม่ยังยังไม่ได้เป็นมหาลัยที่เป็น original ที่สมบูรณ์ เอามาเป็นยุคพศหกร้อยพศหกร้อยที่มี รวบรวมก็มีพระสงฆ์หลายหมื่นครับสามหมื่นกว่ารูป ที่มาศึกษา ศึกษาในที่นี้ก็ให้เรียนแต่พระไตรปิฎก จะไม่ให้เรียน ทางโลก
ก็เป็นการเผยแพร่อย่างหนึ่ง
ครับ
इधर जाना है।
เรามาถ่ายภาพหมู่ตรงนี้หน่อยนะครับ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปไปโน่น ถ่ายรูปหมู
จ้ามาเลย
क्योंकि तीन पार्ट मैंने आपको कहा कि अंदर में है, चौथी बार में ये है जो आपका मंदिर, और ये पांचवी, छठी, सातवीं बार की दीवार एक दूसरे को ढका हुआ है।
นี่เป็น ที่อัฐิเก็บอัฐิธาตุของ พระ สารีบุตรโมคคัลลานะเป็นที่สำคัญ เก็บอัฐิธาตุของท่าน ประชาชนก็มาเที่ยวมา บูชาธาตุ
माँ के नाम से लोगों ने पुकारा कि सारी का बेटा, तो लोग सारी पुत्र सारी पुत्र, जी हाँ जी, तो वो लोग पुकारना शुरू कर दिए। और इतने
อ่าดูตรงนี้นะครับ หลังจากที่ <coughs> พระสารีบุตรท่าน ได้ พาน้องบวชทั้งหกคนครับ สำเร็จอรหันต์ทั้งหมดครับแม้แต่ น้องชายคนสุดท้ายก็คือเรวัตครับดังนั้นเขาก็เลยไปแต่งเรวัตตะครับ คือ สามเณรที่สำเร็จอรหันต์นี่มีอยู่เก้าองค์ครับหนึ่ง สามเณรเรวัต สองศิวลี สามสุมณสามเณรสี่ เกสิเรสามเณรห้า บัณฑิตสามเณรนอกนั้นจำไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ราหุลยี่สิบปี ไม่ใช่หุ่นนะเพราะนั้นพระสารีบุตรนี้ท่านเป็น เรียกว่าผู้มีความกตัญญู แล้วก็สุดท้ายท่านก็มาโปรดมารดาท่าน พระพุทธเจ้าถามว่าท่านอยู่สาวัตถี วัดเชตวัน สารีบุตรท่านจะไปไปนิพพานที่ใด สารีบุตรก็บอกว่าข้าพเจ้าจะกลับไปโปรดมารดา จะลมกลับไปคืนลมหายใจกับแม่ สุดท้ายท่านก็เดินทางมาครับแล้วก็ ได้แม่ก็ดีใจครับ แต่ท่านถ่ายเป็นเลือดแล้วครับแต่ท่านก็อดทนไว้ สุดท้ายก็ กลางคืนมาก็มีท้าวสักกะมีพระอินทร์พระพรหมลงมา แม่ก็เห็นห้องลูกที่มีแสงสว่างก็จึงเข้าไปถามหลังจากท่านไปแล้ว ก็เลยบอกว่าใครมาลูกห้องจึงมีแสงสว่าง ท่านก็บอกว่าเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระอินทร์พระพรหม ที่มา อุปถากมาเทกระโถนอุจจาระปัสสาวะ แม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหลูกนี่เก่งขนาดนี้เฉลอ ทำไม ไม่บอกแม่ แล้วก็สุดท้ายแม่ก็คล้ายๆว่าแม่ก็น้อมมาเพื่อจะฟังธรรมท่านก็แสดงธรรม ทำให้แม่นั้นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ในพระศาสนานั้นการที่เราจะเอาพ่อแม่มาวางไว้บนบ่าแล้วก็ให้ถ่ายอุจจาระปัสสาวะร้อยปีก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนบุญได้ ฉะนั้นการที่เราทำให้พ่อแม่เนี่ย ได้ถึงพระรัตนตรัยนั้นก็เป็นการ เรียกว่า อุปถากอย่างสมบูรณ์หรือว่าการตอบแทนที่สมบูรณ์ฉะนั้นถ้าเรามีลูกมี ถ้าเราเป็นนั่นก็ควรบวชให้ให้พ่อแม่เราดีใจครับแล้วก็นำพา พระสารีบุตรนั้นท่านจะบูชา แต่ว่าบูชาอาจารย์ของท่านคือพระอัจฉริครับ คือท่านทราบข่าวว่าพอพระอัจฉริเนี่ยแสดงธรรมเยธรรมาเหตุปภาวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนแค่ฟังแค่นี้ท่านก็สำเร็จโสดาบัน ฉะนั้นท่านจึงเคารพบูชาอาจารย์ท่านเวลาท่าน ได้ทราบข่าวว่าพระอัจฉริอยู่ทางทิศใดเขาจะหันศีรษะไปทางนั้นดังนั้นการบูชาทิศทั้งหกก็ทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดา ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังคือสามีภรรยาทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายทิศเบื้องบนคือสมณะทิศเบื้องล่างก็คือ บริวารฉะนั้นทิศทั้งหกนี้ถ้าใครปฏิบัติเหมือนกับพระสารีบุตรเนี่ยก็จะมีความกตัญญูนะครับแล้วก็พระสารีบุตรนั้น ท่านจะมีความกตัญญูแม้แต่เขาใส่บาตรแค่ทัพพีเดียวท่านก็ยังจำได้ฉะนั้นพ่อแม่เราเนี่ย ใส่บาตรใส่ปากเราเนี่ยไม่รู้กี่กี่ล้านคำแต่เราทำไมกลายพันธุ์ไปไม่ไม่รู้จักบุญคุณอันนั้นพระสารีบุตรนั้นจะเป็นตัวเป็นองค์ที่สอน แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ไว้วางใจพระสารีบุตรครับว่าเป็นผู้มีความกตัญญูเป็นผู้ที่ ให้ความ ดูแลเหมือนดังแม่ครับพระสารีบุตรเนี่ยสุดยอดเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา ดังนั้น ผู้ที่มีปัญญาเนี่ย เราเกิดมาก็มีปัญญาเหมือนกันแต่ว่าเรา จะขาดคุณธรรมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอินเดียเขาจะสอน ให้ลูกมีคุณธรรมตื่นเช้ามาเขาก็จะให้ลูกไปกราบเท้าพ่อเท้าแม่ครับแล้วก็ให้ไปกราบต้นใบกะเพรา ต้นใบกะเพราเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความรักครับ ถ้าเขาก็จะสอนลูกว่า อ่าความรักของพ่อแม่ก็เหมือนกับการดูแลต้นใบกะเพรา อ่าถ้าใบกะเพรามันเหี่ยวเฉา ก็เหมือนกับลูกดูแลพ่อแม่ไม่ดีอ่าดังนั้นการปลูกการดูแลต้นใบกะเพรา อ่ามันก็เป็นเรื่องยากครับแต่ว่าการดูแลพ่อแม่น่ะมันยากกว่าอ่า ดังนั้นการที่เรามาศึกษามาเห็น ในส่วนที่สำคัญที่มหาลัยนาลันทาที่เป็นมหาลัยสงฆ์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่ออ่า บูชาพระสารีบุตรนะครับนี่ก็เป็นที่เก็บของพระสารีบุตรนะครับนั้น ตรงนั้นก็จะเป็นที่ของพระโมคคัลลานะนะครับฉะนั้นเรามาแล้วก็จะได้บูชานะอิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สักกาเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อาภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สักกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สักกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้า ขอบูชา
พระธาตุของพระสารีบุตร
พระธาตุของสารีบุตร
พระธาตุของพระโมคคัลลานะ
พระธาตุของโมคคัลลานะ
พระอรหันตธาตุ
พระอรหันตธาตุ
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ในชาตินี้ด้วยเท
ในิชาตินี้ด้วยเถิด
น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
ธัม
มังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
มิ